ดึงออกไป ดึงช่วยกันเร็ว
โอ้ดึงไปไหนนะ <laughs> ดึงไปไกลจังระวังโดนเบาะนะ เฮ้ย
คัตเตอร์อย่ากดนะเนี่ยอย่ากดลงนะ
สั่งโซฟามา 3,225 บาท โซฟานอนครับ ปรับได้3ระดับนะ ดูสิ
เอาผู้ชายดึงออกไปได้ไหมเดี๋ยวมันต้องเอาดึงออกไป นี่ดึงดีๆดึงทางหัวโน่นทางหัว
ดึงทางหัวครับ มีแรงเปล่าไม่ได้กินข้าวพี่น่ะ พี่ไม่ได้กินข้าวไม่มีแรงกินแต่นม
อย่าเอาไปโน่นจะเอาไปทิ้งอยู่
<laughs> มันไม่รู้เนาะ สมราคาไหม 3,225 บาท